บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมา,า,สสมา,ามทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้วระยะนี้ท่านทั้งทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่ในอนาปานุสติกรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอรหัตผลขอได้ทราบว่าอนาปานุสติกรมฐานนี้ ท่านจะพึงศรรึกษาระกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองท่านจงอย่าเว้นนาปานสติกรรมฐานตากว่าท่านทั้งหลายเว้นนาปานนสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสำหรับท่านเพราะว่าอนาปาโนสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และเป็นกรรมฐานระงรับกายสังขารคือระงรับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่จเจริญกรรมฐานจงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายจะได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมา,าบ่อยๆ อาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยก็มีความห่วงอยมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการหกปีติห้าเกิดขึ้นซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้วแต่ด้ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วงถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพาะเรียเจ้าได้ยังไงจะนั้นคนประเภทเหยียบที่ล่ไม่ฝอนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบคุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเดชว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อนหน่ายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจําแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติขอวรนดาทนานหลายสังวรเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรปุปกำทังผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอารียเจ้า ที่พูดมามากแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดนี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะนำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เราศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติจนกว่าจะได้อารหาัะผล เร่คนจริงๆเขาทํากันแบบนี้แต่ว่าการที่จะบรรลุเร็วมนุช้าในขึ้นกับกําลังใจกําลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากําลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุชา้าประเภทพ่อไปเอาไหนไม่ได้ตกมรรกไปเลยเล้ตอนนี้ไปก็ขอพูดกันถึงความสรุปตนเป็นอรหันต์เป็นขอไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มากอันกชาดิสังขาราสังทาวิสังไรหรือว่าอวิชาปฏิยาสังขาราสังขารวัฏดาปฏิยาวิญญางวิญญาณปฏิยาไล่ออกไปเถอะไล่ส่งเดชเป็นนกแก้วนกคุณทองมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมบปติที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมบาทก็ดีอันกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพระอรหันต์ขอยกตัวอย่างในประสูตร์มาครั้งหนึ่งบรรดาประสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตกรรมฐานกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจนินวลาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบระมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิฆเวดูก่อนพิสุธทธังหลายเธอเวลาสาลีบุตรแล้วหรือยังบรรดาประสงฆ์นั้นหลายเรานั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธยอมขา,าสมเด็จพระบระมศาสดาจึงตัดว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีบุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินนวรสงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงค์ท่านหลายเข้าเริหาพระสารีบุตรและจึงน, <c oughs> นำมาเสกการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอทั้งหลายก็ตทัดบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดตังสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวในเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรญัชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาเบะสมนั้นหลายก็กลาบเปียนว่าไม่ทราบจะตอบว่ยังไงดีพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื้อจงจําไว้ถ้าสมนั้นหลายเรานั่นก็จาไว้คําว่าความดับไม่มีเชื้อนี่หมายความว่าสัยชน์ท้งสิบระการจะไม่มีเชื้อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตอีกเรื่องหนึ่งบรรดาประสงค์ท่านหลายยังถามพระสารีบุตรว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสงฆ์ดาบ,บัญจะปฏิบัติยังไงเพร่เจ้าพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านนนั้หลายอย่างเป็นผู้ทุชนคนหนาแน่นไป้วยกิเลสปรารานนจะปฏิบัติตามคำสอนสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษตให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจารณาในสกาายิทิจิจือคือพิจารณาว่าโรปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเรียกกันว่าากายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นปัสดาบัน บ,บรรดาประสงค์ท่านหลายเ่านั้นจึงกระบเปลี่ยนทอมถามต่อไปว่าในเมื่อพวกผมเป็นประสงคดาบันแล้วผมทำยังไงจึงจะเป็นทศกิธาคามีพระสารีบุตรจึงได้ตอบสุนระวาทีบรรดาประสงค์ท่านหลายว่าถ่าชินนั้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั่นแหละที่เราเรียกกัว่าสกายยะิตธิธ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขานวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อารมณ์จิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงค์ท่นหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระหลันทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัญนาคามีพระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นรอราหารอันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันเราสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอราหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระราารอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วได้อย่างนี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเลยแต่ผมนั่งท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนนี่ถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไม่ช่างกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่าร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผมผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอเพื่อไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลย นืสใสผมเป็นคนชอบคนควาทนสศีเล่มนั้นพลาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันโยนตรงนี้จบกันอยางพิสศนดด้ก็คือสัญญาตสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญญาตสิบก็คือตัดตัวแรกในแก่สกายทิทิอันนี้ในขันธวัต ปรากฏว่ามีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการว่าจะห้ามหันกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใช่อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับภาษาที่บวาจงตัดที่ขันหา้าคือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสันขันญาณไม่มีในเราเท่านี้ไหวไหมมีการปฏิบัติจริงๆเขาจับกันโยน่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมามากกันคนเละเธอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์ ถามว่าจะถามว่าเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดัมึกสาริหมายาก,าการปฏิบัติการปฏิบัติผมก็ยึดคําสอนขององค์สมเด็จพระสงนทสมบัดิที่ตรงกับคําสอนคำมภาษานิบุตรนี่เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบุติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครก็ทําอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเมื่อเขาทําได้เราต้องทําได้ถ้าทําไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเร็จอย่างไรเราจะยอมตายยึดถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรขณะที่ทรงอธิษฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดในเลือดของเราจะเหดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินรีจะตักใสก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จรเป็นสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่ค้าาไม่ยอมลกุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกินกำลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้การที่ก็ทําได้มาก็าทํากันอย่างนี้มีกําลังใจอย่างนี้จํำมาให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดให้ผมฟังถ้าพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปทสี่จากที่นี่ไปเสเลยอย่ามาอยู่อย่ามาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คาว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงอย่าอยู่ที่นี่นี่เราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์สังโยชนสิบสามข้อเป็นพระโสดากกบสิกขาคา เราพิจารณาขข้กันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นท่าสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสริประฐานทุกข้อท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา คือกายภายในนี่คกายของเราตัวเราจงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่นจนอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มีเมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัตถุธาตุจิตมันก็โปร่งจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก,ก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคำว่าไม่สนใจไม่ใช่โยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษท่านันพอใต้แล้วเลิกกันเมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สป็นสำคัญคือตัดอบมยภคม ได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีเขามาทำความดีของพระอริยสงฆ์เห็นวันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือสินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจไปบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นประสูดากับสกิทาคายยากเขาเปล่า,าอย่าฟุ้งกับตําราให้มันมากเกินไปตํารารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาบแบบถามใช้ตําราหให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตําราเป็นเครื่องโอ้โอวดคนอ,อื่นอภปจายนก,กรรมทำในเครื่องอ่อนน้อม ทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิ่งจะดีถ้าใจไมันแข็งกันด้างมันเลวย่ำไหมนะแล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันห้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุ ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนบ้งที่จะเกิดกามารมมีไหมเห็นผู้หญิงสวยผู้ชายสงา่าเราไม่สนใจนี่นก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจไม่เป็นของโลก อารมณ์ใดๆที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเนื่องมาเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไงให้เขาด่าเขาว่าเขานินท้าก็ช่างมันเพราะอะไรเขาด่าเขาด่ากายเราเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยมนไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจซะทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุ่าตที่สวยเราไม่สนใจวัตถุ่าที่งามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสไมนจะเกิดขึ้นยังไงกายกระทบกระทั่งในจิตมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์จิตมันก็เป็นอมตาก็ไม่ค้ารมเท่านี้เราก็เป็นพระอนาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน รักษากำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์เราทำเพื่อพันิพา์ที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทำเพื่อเกิดไม่เกิดทำทำไม ก็ทำเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าเองงานที่เราทำไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็ีอนิจจังของไม่เที่ยงอนัตตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อนเราทำเพื่อจิตตัดโลภความโลภการทำงานอารมณ์มันจบจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่ช่าก็ต่างกันไปไหนเป็นการตัดความหลงปณิพัน์ลเลยมีเพราะที่ทํางานในใช่อารมณ์แบบนี้ปณิพัน์ง่ายๆไม่อยากไม่เห็นมียอะไรยากตอนที่จะเข้าไปอาราัตนผลอันนี้ก็ไม่ยากอีกไว้นั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆม่แก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และที่สุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลยไม่พัง ในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเขาจะสนใจกับร่างกายคนอื่นถึงมันมีสภาพเหมือนกันก,กปรกโสมมและก็พังไปในที่สุดทรย์สิ่งในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจเราก็มาหันก็ดูว่ากามารูปราคะอรูปร,ราคะรูปใบชายก็ดีรูปใบชายก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ถ้าหลงติดอยู่แค่รูปประชานแะล้วรูปประชานนี้เราก็งโงเ่เต็มทีกินเลที่องค์สมเด็จไปจินนังสีทรงให้ตัดยังมีอีกสามนอกจากรูปประชานแะล้วรูปประชานรูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานภาชนะสำหรับขี่เข้าโจมตีฆ่าศึก ข้าวสักที่ตีข้างหน้านะั่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือต,อตนมีไหมจำให้ดีถ้าเราไม่สนใจร่างกายของเราได้เห็นว่ามันเลอะเทอะสุกปรกหน้าเกลียดมันมีสภาพเป็นสจูแล้วเขามาชมเราเราขาวมวาติมว่าเราดำ หน้าเบี้ยวหน้าบจมบวกแวงตาโบแล้วก็ยิม้มยิ้มได้เขามันไม่ใช่ของฉันจ้ะมันจะเป็นเขามันอย่างนั้นก็ช่างมันไปเลยเราเข้ามาเทียบเปรียบกับวันลนะหรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีอาามีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติคุณดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าเถอะเอ้ยเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยาเอายังไปติดความทุกขอยู่มากก็เสิ่งทงลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้นมันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมรณนะมันก็ไม่มีหายง่ายๆเพราะขอพูดอห่หยอด ผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอาราหันต์อันนี่มันไม่มีอะไรของ่ายๆตอนนี้มาอุทจจาโอทจาที่คิดว่านอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซะสิจิตตั้งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำม,มันเลยจิตมันติดอยู่ในการมชันทะบ้างหรือเปล่ปาจิตมันติดอยู่ในโลภะค,ความโลภบ้างหรือเปล่ปา จิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหมถ้ามันมีก็แก้ไขมันพ้นไปเท่าที่จึกสาม,มันแล้วไม่ก็ไม่อยากแล้วมมาดูทีตัววิชาอวิชาคือฉันทกะกับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญาไอ้ที่แบกํำราคุยเรียนมามากๆม,มันเลอะโดยการทั้งปวง ฟังเสียงพูดเห็นหน้าการนั่งก็รู้แล้วว่ายังเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นมันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเปล่ามนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่ปรารานนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงามมีหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็อภิจายนกรรมมันก็ครบถ้วนจิตมันก็ละเอียด มันเปิดใจเป็นบจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขชัวคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพิพันธ์การไปพิพันธ์เขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพัง้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ ธอจะแก่ก็เคยแก่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกเวทนาก็ไดใดเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปะนิพันธ์เธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการผูกพันกันอีกถือว่าเรามีสัญญาดา่าหยากันเด็ดขาด ฉันโงม่มาแล้วหลายแสนชาติแต่ชาตินี้ขอฉลาดสักชาติหนึ่งแล้วก็เธอจะใช้ฉันได้แต่เพียชาตินี้ชา,ช,นาชาติเดียวชา,ต,ชาต,ติต่อไปเท่กับฉันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่แต่แค่นี้ก็เปรอรหันคิดแค่นี้หน่อยเดียวเปนอะหาันเป็นแน่นอนถ้าให้มันได้จริงๆจ,จ,จะสักตวะว่าคิดจะสักต่ว่นนิด จงจำไว้ให้ดีาล้วสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนององค์สมเด็จพระสัมฆุสวัสดิโซภาที่จะสอนคนให้เป็นอรหันตนะ์สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อตนนี้ไปข้อสาวกข้อองสมเด็จพระพุทมีพระภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ทรงอธิยาบทตามอธิยาสายของท่านนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายจะเป็นอรหันได้ภายในสามเดือนสองปี